เนื้อของเรานะครับที่ตากมาแล้วเรียบร้อยนะ สังเกตนะครับมันแห้งนะ แต่มันจะไม่สูญเสียความชุ่มชื้นข้างในนะครับนะครับ แล้วก็บอกเลยว่าสูตรนี้ ไม่หดนะครับ ทอดขายเนี่ยได้กำไรแน่นอนนะครับ
สวัสดีครับ ไปคุ้งกลับมาแล้วครับในครัวบ้านสวนทวี Channel ก่อนที่จะรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันไปดูกันเลย
อ่าก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำครับ เริ่มจากอันดับแรกผม ซื้อเนื้อมานะครับ เอามาหั่นเป็นเส้นแบบนี้นะครับ ชอบยาวหรือว่าชอบเล็กชอบแบบไหนหั่นตามนั้นเลยนะครับ เน้นแบบว่าเอาตามชอบนะครับ นี่ก็แบบติดมันบ้างไม่ติดมันบ้างนะครับ ล้างทำความสะอาดสะเด็ดน้ำให้แห้งเรียบร้อยนะครับ จากนั้นอันนี้ นะครับผมเตรียมน้ำอุ่นมานะครับ จากนั้นวันนี้ผมจะ ใช้เบกกิ้งโซดานะครับ ช่วยให้ตัว เนื้อเนี่ยเขานุ่มนะครับ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะ อ่ะ หรือว่าใครกลัวนะครับ บอกเลยว่าไม่ต้องกลัวไปนะครับนะ มันเป็นเอ่อสิ่งเจือปนอาหารที่เขาใช้อยู่แล้วนะครับ เนี่ยเขาระบุไว้เลยว่าหมักเนื้อใส่เบกกิ้งโซดาในอาหารเบเกอรี่ได้นะครับ มีอย.นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่บอกโอ้ใส่แล้วนู่นนี่นั่นนะครับ อันนี้แล้วแต่ เลยนะครับ เขา ใช้กันมายาวนานแล้วนะครับ เพราะว่าเวลาใส่อาหารเราใช้นิดเดียวนะครับนะ แล้วก็วิธีใช้ก็ทำแบบผมนะครับ ผสมกับน้ำอุ่นนะครับ เพื่อให้เขาทำปฏิกิริยานะครับ แล้วก็ ราดลงไปนะครับในเนื้อ จากนั้นนะครับผมก็จะมาปรุงรสต่อด้วย ผงปรุงรสนะครับ เกลือนิดหน่อยนะครับ ตามด้วย ซีอิ๊วขาวนะครับ จากนั้นนะครับตามด้วย ซอสหอยนางรมนะครับ อันนี้นะครับต้องบอกว่าสูตรนี้นะครับ ผมจะทำการหมักไว้ก่อนนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เพื่อให้ทุกอย่างมัน เข้าเนื้อนะครับ บางคนเขาก็จะขยำแล้วก็ไปตากแดดเลย อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วแต่นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับลืมอีกนิดนึงนะครับ ใส่น้ำมันพืชลงไปนิดหน่อย คลุกเคล้าให้เข้ากัน สังเกตนะครับ ผมจะไม่ ใส่ตัว ความหวานใดๆเลยนะครับ เพราะว่าถ้ามันหวานเนี่ยมันจะทำให้เวลาทอดออกมามันจะไหม้นะครับ สีมันจะเข้มไม่น่ารับประทานนะครับ เนื้อแดดเดียวหรือเนื้อเค็มนะครับ ควรจะมีแบบว่ารสเค็มๆเนาะ นัวๆนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับก็ขยำนวดนะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ จนกว่าเนื้อเนี่ยเขาจะดูดส่วนผสมไปนะครับ จนกว่าจะแห้งเลยนะ จะต้องใช้เวลานวดเขานิดหนึ่งนะครับ หลังจากขยำจนเนื้อเนี่ยเขาดูดน้ำไปหมดแล้วเห็นไหมนี่นะครับ แห้งแล้ว อ่ะแบบนี้นะครับ ใครจะนำไปตากเลยก็สามารถนำไปตากได้ทันทีนะครับ แต่สูตรผมนะครับจะหมักไว้ก่อนนะครับ อย่างน้อย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เพื่อให้ตัวเครื่องปรุงนะครับเขาซึมเข้าไปในเนื้อเลยนะครับนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปหมักกันก่อนนะครับ อ่ะก็หลังจากที่หมักเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ บอกเลยว่าเต่งๆมากๆนะครับ ตัวน้ำเครื่องปรุงเขาเข้าไปในเนื้อเรียบร้อยแล้วนะครับนะจากนั้น วันนี้ผมจะใช้ที่ตากแบบนี้นะครับ มันจะมี เอ่อสองชั้นนะครับ คือแบบเนี้ยมันจะทำให้ตัวแมลงมัน เข้าไปได้ยากนะครับ จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมก็นำไปเรียงเลยนะครับ เนี่ยแบบนี้ก็คือแบบเดี๋ยวเราจะเรียงแล้วก็นำไปแขวนนะครับ ตากแดด ช่วงนี้แดดแรงนะครับ แป๊บเดียวก็ได้แล้วนะ อ่ะก็เรียงให้มัน ห่างๆหน่อยนะครับ อย่าให้มันชิดกันมากนะครับ ให้อากาศเขาถ่ายเทให้ เขาโดนแดดนะครับนะพอสมควรเลย อ่ะเรียงเสร็จก็จะได้แบบนี้ อันนี้ได้ประมาณสองชั้นเองนะครับนะ ก็ ประมาณนี้ เดี๋ยวนำไปตากแดดนะครับ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะครับ อ่ะนี่นะครับ เนื้อของเรานะครับที่ตากมาแล้วเรียบร้อยนะ สังเกตนะครับ มันแห้งนะ แต่มันจะไม่สูญเสียความชุ่มชื้นข้างในนะครับ นะ นี่ อ่าจากนั้น ตั้งกระทะเลยนะครับ น้ำมันร้อนๆนะครับ ใส่เนื้อลงไปทอดเลยนะครับ อันนี้ผมจะทอดไม่เยอะมากนะครับ ก็ สามารถเก็บใส่ช่องฟรีซนะครับ แล้วก็นำมาทอดกินได้อีกนะครับ ทอดไฟแรงได้เลยนะครับนะ อพอจากนั้นนะพอ มันเริ่มขึ้นสีนะครับ ปิดไฟเลยนะครับ ตัวนี้ไม่จำเป็นต้องทอดนานนะครับ เพราะว่าเนื้อเนี่ยมันสุกง่ายอยู่แล้วนะครับ และอีกอย่างถ้าทอดนานเกินไปมันก็จะ แห้งแล้วก็แข็งนะครับ แต่ถ้าใครชอบแข็งๆก็แล้วแต่นะเนี่ยเห็นไหม ทอดแป๊บเดียวนะครับ เริ่มน่ารับประทานแล้ว พอมันเริ่มแข็งตัวเซ็ตตัวนะครับ ขึ้นสี นะครับ อันนี้ผมพอแล้วนะ เดี๋ยวมันจะไปสุกข้างนอกอีกนะครับ แล้วก็บอกเลยว่าสูตรนี้ ไม่หดนะครับ ทอดขายเนี่ยได้กำไรแน่นอนนะครับ อ่า ขึ้นเลยนะครับ น่ากินมากนะครับ คือข้าวเหนียวแบบ ต้องมาแล้วอะ ติดมันหน่อยๆนะครับ อ่าก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับ เนื้อแดดเดียวแบบ ข้างในนุ่มชุ่มฉ่ำนะครับ นี่ ชอบมากเลย ติดมันแบบนี้นะครับนะ อ่าเดี๋ยวลอง ชิมดูนะครับ อันนี้ มันชิ้นใหญ่ผมใช้มีดนิดหนึ่งนะ นี่นะครับแบบ เอามีดหั่นนะครับดูข้าง ข้างในคือแบบ ชุ่มฉ่ำมากนะครับ ชิมดู เป็นเนื้อแดดเดียวที่นุ่ม อร่อยมาก รสชาติจะมีความเค็มๆนะครับหอมๆนะ ตัวเปลือกข้างนอกมันจะมีความแห้งๆข้างในชุ่มฉ่ำ นะครับ รสชาติกลมกล่อมมากข้าวเหนียวแบบต้องข้าวถ้าใครชอบรสจัดๆนะครับทอดให้แห้งๆกว่านี้นะครับแต่ส่วนตัวชอบประมาณนี้นะอ่ะไงใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับ